ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับตัวเลขที่แอดมินได้มานะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับก็คงเข้าต่องวดนะครับ สำหรับตัวเลขแอดมินได้มานะครับในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เลขที่แอดมินได้มาคือเด่นศูนย์รูดศูนย์นะครับในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็เข้านะครับเข้าตั้งแต่นอยแรกเลยนะครับนอยพิเศษนะครับศูนย์หกนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเมื่อวานนะครับ สำหรับชุดฟันนะครับก็ให้อยู่ที่สามกับสี่นะครับก็เข้าชุดฟันนะครับ สี่ สามนะครับในรอบพิเศษนะครับก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับเมื่อวานนะครับ แอดมินให้หนึ่งสี่สามนะครับเลขออกห้าสี่สามนะครับก็เกียบเข้าโต๊ดก็เข้าเฉพาะสี่สามกับศูนย์หกนะครับตัวเด่นมานะครับเมื่อวานนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ได้ตัวเลขแนวทางนะครับ ที่แอดมินได้มาไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับในแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับ เลขเด่นนะครับเด่นเก้านะครับเด่นเก้ารูดเก้านะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ เด่นเก้าก็จะมีเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้านะครับ เจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเก้านะครับ สำหรับเด่นเก้านะครับ สำหรับชุดฟันนะครับก็จะอยู่ที่ ศูนย์กับแปดนะครับศูนย์ก็จะมีศูนย์สี่นะครับศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับแปดก็จะมีแปดสอง แปดหนึ่ง แปดเจ็ดนะครับย้ำนะครับชุดฟันแม่นนะครับ อ่าเข้าเกือบทุกงวดนะครับชุดฟันนะครับสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็รูดนะครับสายเจาะก็สี่เจาะสี่ตัวนะครับวิ่งรูดเท่านั้นนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีแปดแปดนะครับเก้าเก้านะครับศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับเลขชุดสามตัววันนี้นะครับก็จะมีเจ็ดเก้าเก้านะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เฮงๆปังๆต่องวดนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับสวัสดีครับ